เด็กหกขวบเดินไปโรงเรียนคนเดียวเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติที่น่าสนใจที่เด็กญี่ปุ่นหลายคนทำแบบนี้ทุกวัน ข้อมูลจากกระทรวงศึกษาธิการของญี่ปุ่น เผยว่าเด็กประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในประเทศนี้ เดินไปโรงเรียนเองตั้งแต่ระดับประถม ความประหลาดใจอยู่ที่ว่าทำไมผู้ปกครองญี่ปุ่นถึงเชื่อใจให้ลูกๆไปโรงเรียนเอง คำตอบซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมและโครงสร้างสังคมที่ปลอดภัย ญี่ปุ่นเน้นความปลอดภัยของชุมชน โดยมีการก่อตั้งองค์กรท้องถิ่นที่ช่วยสอดส่องดูแลเด็กๆตามทางเดิน การให้เด็กเดินเองเสริมสร้างความมั่นใจ ความรับผิดชอบ และทักษะการแก้ปัญหา นอกจากนี้ระบบคมนาคมและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ปลอดภัยยังเป็นปัจจัยสำคัญ เมื่อเด็กได้ประสบการณ์การเดินเอง พวกเขาได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน และสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน เช่นเดียวกับการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการผจญภัยเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยสิ่งน่าสนใจในย่านที่คุ้นเคย